สวัสดีครับคำปอย100 เรื่องมวยไทย EP ที่ 655 คลิปนี้พบกับหัวเรื่องที่ว่าเลือกมวยแก่หวังเพื่อเพิ่มสถิติตัวเอง ฤทธิไอยรา ป.สุขสันต์ปะทะกับซัมนาง ซกติ นักชกกุนขแมร์ เรื่องราวก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 30 มีนาคม 2568 หรือ 2025 ในศึกมวยไทย ปะฉะดะ กุนขแมร์ ในพิกัดน้ำหนัก 63.5 กิโลกรัม กำหนด 5 ยกยกละ 3 นาทีพักหนึ่ง เพื่อไม่ให้เสียเวลา หาความรำคาญกับผมคำปอยฝอยไปบ่นไปแบบภาษาไทย สอดแทรกด้วยไทยอีสานเป็นครั้งคราว พร้อมสาระและไร้สาระเชิญสละลา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เอามาแล้ว โอ้โห ยกหนึ่ง เป็นยังไงลิงเตือนของเราสาวสวยแต่แม่มาบังหน้ากันอ้าวยกแรกแหกหมานเหมือนดังเคย กางเกงแดงก็เป็นซัมนาง <laughs> ซัมนางซกติ นักชกชาวเขมรหรือกุนขแมร์นั่นเองเป็นยังไงในหัวข้อผมบอกว่าเลือกมวยแก่เพื่อเพิ่มสถิติของตัวเองดูหน้าสิ ไม่ได้มูลี่นะไม่ได้ดราม่ากันใครหน้าแก่กว่ากันเนี่ยเอาสิเอาสิ นักชกชาวเขมรนั่นก็อายุ 25 ปี นักชกไทยฤทธิ์ไอยราอายุก็ 36 ปีแม่แก่กว่า 11 ปีว่าอย่างนั้นแต่หน้าดูสิครับหน้าใครแก่กว่า <laughs> เอา เราไม่ได้มูรี่ไม่ได้ดราม่ากันเป็นยังไง เอาสิ ส่วนสูงแม่นักชกชาวเขมรเนี่ย170นักชกไทยเราก็168สูงกว่ากัน2 เซนไม่มีปัญหาแยกกันยังวะ แยกโซ เอาเป็นอะไร เกิดอะไรขึ้นฮะเอา ยกสอง เฮ้ย อะไรมันจะเร็วขนาดนั้น โอ้ยมันเร็วเกินไป แสดงว่าผม ได้คลิปมาแค่นี้ก็ดูกันแค่นี้แหละจะได้รวดเร็วขึ้นอ้าว ส่วนซัมนางนี่ก็ชกมา67 ครั้งชนะ50แพ้15เสมอ3เป็นยังไงเอาสิ ฤทธิ์ไอยราชกมา117 ครั้ง ชนะ78แพ้29เสมอ10เอาสิเอายก2โอ้โห กะเห็นมวยที่แก่กว่าจะเอามาทำสถิติตัวเองสิกะจะน็อกหรืออะไรก็ไม่รู้แหละ เอาโยกโยกเข้าหาหนุ่มกว่า11 ปี เอาสิเอาสดบทเก๋าดูสิจะได้หรือเปล่า เอาสิ เอา ฤทธิ์ไอยรานี่ก็คือไวไฟช.ห้าพยัคฆ์นั่นเองครับ เอาสิยังไงเป็นคนโคราชกันเองไม่ต้องเกรงใจกันนะ เมืองหญิงกล้าผ้าไหมดีมีโคราชปราสาทหินดินด่านเกวียน นี่คือคนโคราชจังหวัดเดียวกันกับผมนี่แหละผมเกิดที่โคราชนะครับท่านผู้ชม อำเภอบัวใหญ่อ้าวใครถามคุณคำปอยมาบอกทำไมเอาล็อกล็อกล็อกของคอย เสียบไหมเขาโอ้ศอกก่อนศอกคืนแม่ เถียงกันได้มาอะไรก็กลับคืนอย่างนั้นศอกไปอีกแล้วครับท่าน ยังไงโอ้ยชอบกรรมการใส่ชุดเหมือน บุรุษพยาบาลเลยนี่ใส่ชุดขาวถ้าเจอเลือดเป็นยังไงเนี่ยฮะตั้งแต่กางเกงยัน ตั้งแต่เสื้อยันรองเท้าเลยโอ้ย ฤทธิ์ไอยราเตะซ้ายเข้าไปหมัดขวาบ้องหูไปทีหนึ่งซ้ายออกอีกดอกหนึ่ง ยังไงโอ้มียันห้าแถวเอกสองข้างด้วย เอาสิซัมนางซัมนาง ฤทธิ์ไอยรา ป.สุขสันต์จะมีสร้างความสุขสันต์โอ้โห กระแทกอย่างนี้ไปศอกกลับมาซะที ซัมนางซกติเอาซัมนางนี่ซ้ำหยังซ้ำนางนี่ซ้ำอีนางนี่ละเอาเสียบเข้าไปอีกทีหนึ่ง ซกติ ซกสติซกติซกติอ้าว ซัมนางซกติโดนยับซ้ายซ้ายวัดระยะไปก่อนยังไงเสียบไหมเขาเด้งหน้าขาเสียบหน้าท้องโอ้โห งัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดศอกมีศอกอะไรมั่งเอาตีเขาด้านหลังนั่นแหละแยกกันยังวะ เอา นี่มันยกสามแล้วเหรอ <laughs> ครับปล่อยแล้วยกเท่าไหร่ ดูไม่ทันลืมไป เอายังไงยังไงมีแต่โม้อยู่นะยกที่เท่าไหร่เอายกหมดยกโอ้ยนี่ยกสามมาแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โหไม่มีการให้น้ำครับเพราะว่ามาอย่างนี้ก็ไปอย่างนี้แหละไม่มีการตัดให้น้ำเลยเอาตัดออกไปให้น้ำไม่ต้องดูลิงเกอร์อย่างเดียวพอโอ้ยโตมะยังไงยาวกว่า2 เซน เห็นหนุ่มกว่าเหรอบ้องหูไปทีหนึ่ง กะจะมาสร้างสถิติให้ตัวเองหรือไงปากเข้าไปเฮ้ยล้มเฮ้ยโดนศอกไม่แห่ศอกนี่ศอกอะไรครับ ศอกงัดหรือเปล่าเมื่อกี้เนี่ย การใช้ศอกเนี่ยมีอยู่กี่แบบเอาสิเอาสิ นับไปแล้วเอ้ยการใช้ศอกก็มีอยู่6แบบ ศอกตีศอกตัดศอกงัดศอกพุ่งศอกกระทุ้งศอกกลับนำศอกอะไรก็ดูกันละก็แล้วกันเอาศอกคู่ศอกสับหรือศอกตีนำเอาสิ ศอกท้องและศอกปลาหมอแถกเหงือกศอก อะไรนะสัก สักพวงมาลัยศอกหิรันม้วนแผ่นดินอะไรอย่างเงี้ยเอาสิยังไงงัดทั้งงัดปักเข้าไปบ้องหูหกศอกเอ้ยอีกแล้ว โอ้ยเนาะ ศอกอะไรครับดูให้ดี หกแม่แบบศอกนี่ศอกตีศอกตัดศอกงัดศอกพุ่งศอกกระทุ้งศอกกลับนี่ศอกอะไรครับเมื่อกี้ทายกันเอาเองก็แล้วกันอุ้ยทำไมดูหน้าแก่เฮ้ยเนี่ยผมเอาลงปกอ่ะ ดูเหมือนฟันหลอด้วยดูหน้าแก่กว่าเรานะเนี่ย25 ปีอ่ะโอ้ได้แล้วเปิดแผลให้แล้ว มีเลือดกำเดาบนหัวคิ้วแล้ว เอา ยังไงต่อสับมือชกแม่ ไม่ได้ว่ากันนะครับดูหน้าแก่กว่าเราอีกอ้าว25 ปี เกิดอะไรขึ้นอย่าโอ้ยจะมาเคี้ยวหญ้าแก่เหรอ เคี้ยวหมูเคี้ยวตันหมูเคี้ยวตันขยับเข้าหาคนโคราชกันเองไม่ต้องเกรงใจกันขยับเข้าหาหลานย่าโม ย่าโมออกศึกนี่ <laughs> อย่างคำกล่าวของรัตนพลสวรพินเวลาป้องกันมวยทุกครั้งก็ย่าโมออกศึกอะไรประมาณนั้นเอ้ย ยังไงยังไง ไอ้โบไอ้โบนะย่าโมออกศึกอ๋อยังเสียบเขา ยังไงเสียบไปอีก ยังไงเสียบเข้าไปอีกเอาโอ้ ล้มที่เท่าไหร่แล้วนับไม่นับเอาโอ้ยุติการชก3ล้มแล้วครับนี่คือ Technical Knockout หรือ TKO นั่นเอง เอาละเป็นยังไงโอ้โหแพทย์ประจำสนามวิ่งมาทันทีเอ้ามี replay ให้ดูอ๋อดูก็ดู นับไหนนับไหน จะมาสร้างสถิติให้ตัวเองเหรอสถิติแนวไหนแนวลบหรือแนวบวก น่าจะเป็นแนวลบนี่โอ้โหทัดนี่ทัดมาลาไปเลย โอ้โห ศอกงัดขึ้นน่ะนะ ยังไงเอ้ยโดนไปอีกดอก ครั้งที่สองหรือครั้งที่สามไม่รู้เอา งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด ปักเข้าไป โอ้โหนี่ศอกงัดครับท่านผู้ชม มีศอกตีศอกตัดศอกงัดศอกพุ่งศอกกระทุ้งศอกกลับนั่นเอง เอาละนั่นคือแม่ไม้มวยไทยใหญ่ๆในการใช้ศอก ส่วนลูกการใช้ลูกอื่นก็มีสักพวงมาลัย ศอกสักพวงมาลัยอ่ะศอกหิรันม้วนแผ่นดินอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปเอ้าปลาหมอแถกเหงือกเอ้าเรียบร้อย เป็นอันว่านักชกไทยไปเพิ่มสถิติในการโดนน็อกของตัวเองไปเสียแล้วล่ะ เป็นยังไง
ขอขอบคุณจากคำปอย100 เรื่องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับรวยรวยเฮงเฮงแบบไร้ขีดจำกัดสวัสดีครับ